ปี 2024 แล้วทำไมยังไม่ขี้นะ <laughs> นะครับวันนี้เรามีสูตรใหม่ดีท็อกสูตรล่าสุดนะครับที่พัฒนามาสำหรับคนที่ยังไม่ขี้ปี 2024 นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับคนที่แบบธาตุแข็งจัดๆที่แบบกินมาหลายๆอันแล้วมันไม่ยอมออกพี่มีสูตรที่สำเร็จแล้วครับวันนี้เดี๋ยวพี่ขอลองชิมรสชาติคือหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบรสชาติเป็นไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะบอกว่าตัวที่เราจะ test กันวันนี้คือ Final Test เนี่ยเราจะทำออกขายเป็น tester นะครับถ้าใครที่คิดว่าอยากจะทดลองนะครับเดี๋ยวมาบอกโปรโมชั่นตอนท้ายครับผมอ่ะน้องเดือน ID ของเรานะครับจะทำการเทให้นะครับอันนี้ที่มี2ซองเพราะว่าเป็น Final Test ก็คือรสชาติมี2ระดับนะครับที่ผมจะเป็นคนตัดสินใจนะครับอันนี้เวลาก่อนที่ผมจะผลิตส่งให้ลูกค้านะครับผมก็ต้องตัดสินใจเองก่อนนะว่ามันถูกต้องหรือเปล่ามันใช่ที่ต้องการหรือเปล่านะครับหลังจากที่น้องๆเขา test กันแล้วผมก็ต้องมา final อีกทีนะครับทุกๆกระบวนการนะครับผมเป็นคน final เองหมดทั้งหมดนะครับในการผลิตนะฮะเมื่อวาน test เท่านี้เลยครับ test เท่านี้จริงๆนะฮะแก้วนี้ไม่เกิน3ชั่วโมงมาเลยครับแป๊บเดียวเลยนะฮะอ้าวเริ่มเลยตัวนี้หวานน้อยนะฮะหอมสุดยอดเลยไม่มีที่ไหนดีเท่าบริษัทเราแล้วล่ะ ผมบอกเลยรสชาติเรื่องกินในบริษัทผมนี่กินขาด สรุปให้เลยตัวนี้นะครับเรามาจัดโปรโมชั่นกันนะครับก็ถ้าใครอยากทดลองนะครับก่อนสร้างแบรนด์นะครับก็จะมี tester ให้นะครับใน1ห่อมีซองเล็กนะครับบรรจุ15 กรัม15 ซองนะครับอันนี้ราคาโรงงานเลยนะแต่ผมขายจำกัดเอา6ชุด999เอาไปเลยสั่งตัว test ไป test ดูนะครับพี่เชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ test ตัวเองเห็นผลกับตัวเองนะครับเราจะขายได้ดีแน่นอนนะครับ